เมื่อหลายปีที่ผ่านมา ทะเลน้อยมีสภาพเป็นป่าดงดิบ พื้นที่บางแห่งเป็นป่าพรุ มีน้ำท่วมขังตลอดปี มีพืชพันธุ์นานาชนิด เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า และเป็นแหล่งปลาน้ำจืดที่สำคัญ ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านการประมงเป็นหลัก ในยามว่างก็มีการจักสานเสื่อกระจูดสำหรับใช้ในครัวเรือน มาจนถึงปัจจุบัน งานจักสานกระจูดของชาวบ้านได้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ของฝากขึ้นชื่อ ที่สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับชาวบ้านได้เป็นอย่างดี เล่ากันว่าภูมิปัญญาในการจักสานนี้สืบทอดมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายนับร้อยปีมาแล้ว แต่ภูมิปัญญาในการจักสานด้วยกระจูดเท่าที่สามารถบันทึกเป็นหลักฐานได้ เริ่มขึ้นจากครอบครัวหนึ่งที่อพยพมาจากบ้านผาสูบ ตำบลแหลมตีน อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช มาตั้งรกรากในพื้นที่ตำบลทะเลน้อย พร้อมทั้งนำภูมิปัญญาในการจักสานด้วยกระจูดทำเป็นของใช้ในครัวเรือน เช่น เสื่อ กระสอบนอน กระสอบนั่ง โดยนำกระจูดมาจากตำบลเคร่ง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช เนื่องจากของใช้ที่ทำด้วยกระจูดจะมีความนุ่มและสวยงาม ชาวบ้านในตำบลจึงหันมาจักสานกระจูดบ้าง ซึ่งมักจะจักสานเป็นเสื่อสำหรับปู นั่ง หรือนอน นอกจากนี้ยังสานเป็นกระสอบนาด ใช้เป็นภาชนะใส่ถ่าน และใช้สำหรับทารกแรกเกิด และสานเป็นกระสอบนอน เพื่อใช้สำหรับใส่ข้าวสารและข้าวเปลือกเป็นต้น ชาวทะเลน้อยจึงเริ่มเก็บเกี่ยวกระจูดมาจากสาน ซึ่งแหล่งที่มีกระจูดมากที่สุดคือ พรุควนเครง ตำบลเครง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช ชาวบ้านตำบลทะเลน้อย จึงหันมาจักสานกระจูดเป็นเครื่องใช้ในครัวเรือนกันแทบทุกครอบครัว จนกระทั่งมีการซื้อขายกันทั้งในและนอกหมู่บ้าน ทำให้เกิดรายได้เสริมเป็นกอบเป็นกำ ชาวบ้านทะเลน้อยหลายครอบครัวจึงยึดการจักสานกระจูดเป็นอาชีพหลักตั้งแต่นั้นมา ปัจจุบันประเทศไทยได้มีการส่งเสริมให้คนในชุมชนนำวัสดุหรือวัตถุดิบที่หาได้ง่ายในพื้นที่ของตัวเองมาแปรรูปหรือพัฒนาเป็นสินค้าเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว ชาวบ้านทะเลน้อยในจังหวัดพัทลุงก็เช่นเดียวกัน ที่มีการนำต้นกระจูดมาแปรรูปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนจนได้ขึ้นชื่อว่าสินค้ากระจูดมีคุณค่า ภูมิปัญญาแห่งทะเลน้อย ผลิตภัณฑ์กระจูดของชาวบ้านทะเลน้อยมีหลากหลายชนิด อาทิเช่น กระเป๋า ตะกร้า เบาะรองนั่ง หมวก นอกจากนี้ยังมีเครื่องประดับเล็กๆ น่ารักน่ารัก ไว้เป็นตัวเลือกให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชม ได้ซื้อไปเป็นของฝากให้กับครอบครัว เพื่อน และคนรักอีกด้วย ภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานกระจูด เป็นความรู้ความสามารถ และทักษะดั้งเดิมของชาวทะเลน้อย ที่ได้รับสืบทอดต่อๆกันมาจากบรรพบุรุษ ส่งต่อให้ลูกหลานรุ่นหลังในปัจจุบัน ได้นำภูมิปัญญาเหล่านี้มาต่อยอดและพัฒนาให้มีคุณค่า จนกลายเป็นของใช้และของฝาก ที่สร้างเอกลักษณ์ให้กับชุมชนทะเลน้อย มีความโดดเด่นจนมาถึงทุกวันนี้